อ้าวรู้ตัวครับท่านผู้ชม ค่ำนี้ครับ กำลังเตรียมตัวว่าจะ ไปปลูกตะไคร้ แล้วก็ขิง อะไรอีกอะ ว่านครับ นี่ฮะ ว่านที่เคยบอกไว้ครับ ว่านชักมดลูกครับผม เดี๋ยวมาดูเง่าใหญ่ๆเข้าหน่อย นี่ไงครับ เตรียมไว้ครับว่าจะไปปลูกแล้ว แต่ปรากฏว่าดูท้องฟ้าครับท่านผู้ชม นี่ครับ วันนี้วันที่9เวลาประมาณกี่โมงแม่ <laughs> ประมาณน่าจะสัก4 โมงได้มั้ง3 โมงกว่าๆ4 โมงครับนี่ครับท้องฟ้า ครับฝนน่าจะมาเป็นวันที่3หลังจากที่ เอลนิโยมานานครับ
มาแรงเลยนะพ่อ
มาแรงด้วย ก็เลยว่าจะ ต้อง หยุดก่อนครับ เริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ขอให้มาเยอะๆหน่อยเถอะ ใช่ไหมบุญรอด อ้าว <laughs> เสียงฝนหายไปแล้วครับ เดี๋ยวคงจะมาใหม่ครับ ลงมาพักใหญ่แล้วครับท่านผู้ชม ประมาณกี่นาทีแล้วแม่
ฮะ
กี่นาทีแล้วฝนลงเนี่ย
โอ้พักนึงแล้วนะ
พักหนึ่งแล้ว นี่แหละครับ ก็ ว่าจะไปปลูกตะไคร้ขอฝนอีกสักหน่อย <laughs> ว่านชักมดลูกอีกสักนิด ก็ยังคาอยู่ในกระป๋องกับตะกร้าโน้นนะครับ ก็คงจะต้อง ยุติไว้ก่อนวันนี้ นี่จะ6 โมงแล้ว อ่ะก็โชคดีครับ ได้น้ำฝนแล้ว ก็เตรียมตัว ปลูกพืชเนาะ
จ้า
ก็ มาดูต่อนะครับ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้ จะมาปลูกตะไคร้ ที่กล่าวไว้เมื่อวานนี้ครับ ต้องมาเสริมที่ เขาเคยปลูกแล้ว ตายไป นะครับเนื่องจากหล่อเลี้ยงไม่ไหว ก็จะต้องมาซ้ำวันนี้ครับ ต้องปลูกซ้ำครับท่านผู้ชม เพราะว่าเนื่องจากอย่างที่ว่านะครับ ผ่านแรงมาแล้ว ต้องไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย จนทั่วครับ แล้วก็ ย้ำคำนะครับ ต้องจะปิดท้ายด้วย สมุนไพรสำหรับ สุภาพสตรีนะครับ ขอเป็นว่า ในวันพืชมงคลนี้ ขอปลูกสมุนไพรชนิดนี้นะครับในปีนี้ นี่แหละครับสมุนไพรตัวนี้ที่จะต้องปลูกวันนี้ คือตัวนี้ครับ สมุนไพรตัวนี้ เป็นว่านที่มีสรรพคุณดีเลิศสำหรับสุภาพสตรีนะครับ ก็ถือเป็น ไม้มงคลในปีนี้เลยสำหรับผมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับสำหรับการติดตามชมตาหวัง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
Anywhere you go, anywhere you go, you.